I'm safe and sound, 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 I'm safe and
หนึ่งเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันดาวธานุรินทร์กิติธรรมกุลค่ะ
ผมอรรถพลวิสุทธิสารวงศ์หรือว่า เอส นะครับ วันนี้เราสองคนน้องดาวและพีเอสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามา
มาเจอกับ นักปั่นอีกแล้วเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วเลย
ครับผม
แต่ปีนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก
อืม อ่า
นะคะ วันนี้ขอต้อนรับนักปั่นทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมปั่นย้อนกาลเวลาชมอยุธยามรดกโลกนะคะแหม
ว้า ว วันนี้นะครับ วันอาทิตย์กับบรรยากาศดีๆ สดใสยามเช้านะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้ปีนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปจากปีที่แล้ว เพราะว่าเรามาปั่นในบรรยากาศท่ามกลางเมืองมรดกโลกด้วย
ใช่แล้ว ใช่ ด้านหลังของเราเนี่ยที่ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นเอ่อวิวของวัดพระรามนะคะ
ถูกต้องครับ
แหมอยากจะอวดนักปั่นทุกคนเหลือเกิน เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นลูกหลานคนอยุธยานะคะ ก็อยากจะให้นักปั่นได้เอ่อชื่นชมบรรยากาศได้เจอวัดได้เจอสิ่งสวยงามของอยุธยาที่เป็นเมืองมรดกโลกด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ครับผมกิจกรรมนี้นะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้จัดขึ้นนะครับเพื่อที่จะอันดับแรกเลยนะครับส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายครับน้องดาวครับและตามมาด้วยเรื่องของการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้ส่งเสริมควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
Sport Tourism
ใช่แล้วค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะพี่เอสเราเห็นนักปั่นมาเยอะมาก
ครับ
นะคะ เรามีทั้งรางวัลให้นักปั่นด้วยเรามีหลายรางวัลเลย
ครับ กิจกรรมในวันนี้อาจจะแตกต่างจากการปั่นจักรยานในหลายๆทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์อื่นๆจะมีเรื่องของเข้าเส้นชัยลำดับที่หนึ่ง สอง สาม
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่ากิจกรรมในงานวันนี้นะครับน้องดาวครับเราเน้นเรื่องของสุขภาพ
ใช่แล้ว
แล้วก็การท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นจะเป็นถ้วยรางวัลในรูปแบบที่แตกต่างออกไป
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีถ้วยรางวัลซึ่งอยากให้นักปั่นที่วันนี้มากันเป็นทีมเตรียมความพร้อมไว้เลย
เราเห็นหลายทีมเลยเนี่ยเขาใส่เสื้อเหมือนกัน
ครับ อ่า
ยังไงดีพี่เอสเราให้เขามาโชว์ตัวหน้าเวทีดีไหม
เตรียม standby หน้าเวทีเลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะเชิญนะครับแล้วก็จะมีกรรมการทีมงานของเราเนี่ยมานับจำนวนของนักปั่นที่มากันเป็นทีมแล้วก็ลงทะเบียนกลุ่มเยอะที่สุดวันนี้เราเตรียมถ้วยรางวัลให้ถึงสามถ้วยรางวัลด้วยกันนะครับอืม
อ่า โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมจากที่ไหนนะคะ พานักปั่นมาเที่ยวอยุธยามากที่สุด
ครับ
นักปั่นได้ยินเสียงเราไหมคะ ใครที่มาเป็นทีม เตรียม standby หน้าเวทีเลยค่ะ รวมทีมรวมเพื่อนของท่านโทรตามเพื่อนเลยค่ะ ว่าถึงหรือยังเขาจะนับคะแนนกันแล้วนะคะ
เงื่อนไขนิดเดียวครับน้องดาวนักปั่นครับว่าจะต้องใส่เสื้อทีมเดียวกันแค่นั้นเอง
ค่ะ อ่ะจะไปดึงสีอื่นทีมอื่นมาใกล้เคียงไม่ได้นะต้องมาด้วยกันเป็นชมรมเดียวกันทีมเดียวกันมาปั่นด้วยกันนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ครับ อืม
เดี๋ยวเราจะให้ทีมลำดับที่หนึ่ง สอง สามนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทีมไหนชมรมจักรยานที่ไหนนะคะ ส่งนักปั่นมาปั่นร่วมกิจกรรมของเราวันนี้มากที่สุดค่ะพี่เอส
สามทีมมากที่สุดก็จะได้ถ้วยรางวัลไปในกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีถ้วยรางวัลเตรียมให้กับนักปั่นที่อายุ
มากที่สุดด้วย
มาก <laughs>
เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นใหญ่ใจถึงของเราจะเป็นใครนะคะ ว่าเป็นนักปั่นที่แข็งแรงมากๆ
เออ
และยังปั่นจักรยานได้คล่องแคล่วว่องไวด้วย เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่แล้ว
นักปั่นที่อายุมากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
มีมากที่สุดแล้วก็ต้องมีน้อยที่สุดด้วยนะครับพ้น
น้อยที่สุดอ่านักปั่นน้องๆหนูๆนะคะใครที่พาคุณแม่มาปั่นนะ
ครับ
ไม่ใช่คุณแม่พามาปั่นพาคุณแม่มาปั่นและอายุน้อยที่สุด
อ่า
เดี๋ยวเรามีรางวัลให้ด้วยวันนี้บอกเลยว่า รางวัลเรามีเยอะจริงๆนะคะ และตั้งใจเอามาให้นักปั่นทุกท่านด้วยร่วมสนุกร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ
และก็ตบท้ายด้วยอีก สาม ถ้วยรางวัลนะครับน้องดาวครับเป็นการสร้างสีสันสร้างบรรยากาศในวันนี้ด้วยนะครับก็คือเป็นถ้วยรางวัลสำหรับนักปั่นที่แต่งตัวแฟนซีได้
ค่ะ ค่ะ แฟนซีอ่าเหมือนปีก่อนๆเขาจะมีใส่ชุดไทยใส่สบายกันนะพี่เอส เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
มาเมืองมรดกโลกนี่
ปีนี้จะมีใครแต่งตัวแฟนซีได้เข้าตากรรมการที่สุดนะ
ซึ่งเราก็เตรียมให้อีกสามรางวัลด้วยกันนะครับ
อ่าวันนี้รางวัลเราเยอะแยะเลยทีเดียว
ตอนนี้กรรมการเดินคอยตระเวนแล้วครับคอยให้คะแนนแล้ว
อ่า นักปั่นที่เอ่อมาเป็นทีมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะส่งตัวตัวแทนมาประกวดว่าเรามีทีมเยอะที่สุดนะคะ ยังไงเรียนเชิญหน้าเวทีเนี่ยเราเห็นละ
ครับ
มีหนึ่งทีมแล้วมาจองจองที่หน้าเวทีละ
แล้วดูทีมเวลาถ่ายภาพมาบนเวที
อ่ายกไม้โบกมือแล้วจากไหนคะ โพธิ์ทอง ใช่ไหมคะ
โพทองอ่างทองใช่ไหม
อ่างทองโพธิ์ทองอ่านี่เหมือนขาประจำนะคะ
อ่างทองอ๋อ
อ่างทองโพธิ์ทองเนี่ยเหมือนมาทุกปีใช่ไหมคะ
ครับ
ปีนี้จะมาเอาถ้วยกลับบ้านด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนนะแน่นอน
แน่นอนเลยโอ้แล้วมีทีมไหนท้าชิงกับทีมโพธิ์ทองอีกไหมคะ
โพธิ์ทอง
ส่งเสียงได้เลยค่ะทีมไหนที่มาเป็นทีมแล้วคิดว่าเอ่อนักปั่นเรามาร่วมกิจกรรมเยอะที่สุดอยากได้ถ้วย
ส่งเสียงหน่อย
เห็นเสื้อแดงๆด้านนู้น
หลายทีมเลยนะ
อ่ารวมตัวมาเลยค่ะนักปั่นค่ะหน้าเวทีเลยค่ะ
รวมตัวกันไว้เลยนะครับ
มาแล้วค่ะ
โอ้
โพธิ์ทองบอกว่า
นับมาให้ด้วย
นับแล้วด้วย
ยี่สิบเก้าท่าน
กรรมการคะโพธิ์ทองบอกว่ามา ยี่สิบเก้า ท่านค่ะ
โอเค
ยี่สิบเก้า นักปั่นค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปกิจกรรมต่อไปนะครับย้ำย้ำอีกทีนึงนะครับนักปั่นที่เพิ่งเดินทางมาและยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเราจะใกล้ปิดรับลงทะเบียนนะครับที่เต็นท์สีขาวฝั่งตรงข้ามกับเวทีนะครับท่านจะได้บีฟหลังจากนั้นนะครับท่านจะมีคูปองอยู่สามใบด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ใบแรกสีขาวสำหรับแลกเครื่องดื่มอาหารก่อนทำการปั่น
ค่ะ
สีดำสำหรับแลกอาหารเครื่องดื่มหลังปั่นเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
และอีกหนึ่งใบนะครับสำหรับแลกเหรียญรางวัลเมื่อเข้าเส้นชัยแล้ว
อ่าใครที่เพิ่งมานะคะ
อ่า
ยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบเลยนะคะยังมีเวลาเหลืออีกไม่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการปล่อยตัวกันแต่ละรุ่นแล้ววันนี้เรามีทั้งสองรุ่นด้วยกันนะคะเป็นรุ่น
คือ
สามสิบ กิโลเมตร ไหนใครไป สามสิบ กิโลเมตรคะ ขอดูมือหน่อยค่ะ สามสิบ กิโลเมตร เห็นไหมบอกแล้วว่าขาแรงดิฉันมาเยอะมากนะคะ สามสิบ กิโลเมตร เน้นย้ำนะคะ วันนี้ไม่ได้แข่งขันไม่มีถ้วยนะคะ ปั่นด้วยความสนุกสนานปลอดภัยนะคะ แล้วก็เรามี
อีก
สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ
ใช่ซึ่งในวันนี้นะครับทั้งสองเส้นทางตอนนี้เราจะเรียนเชิญนายสนามขึ้นมานะครับ
สิบเก้ากิโลเมตรด้วย ค่ะ
ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเส้นทางปั่นต่างๆ และข้อควรระวังนะครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญพี่หนูและพี่ก๊อฟบนเวทีครับนายสนามของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หนูพี่ก๊อฟนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนักปั่นทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราคร่าวๆนะคะ เราสบายๆชิวๆว่าวันนี้เราเป็นนักปั่นแบบท่องเที่ยวใช่ไหมพี่ก๊อฟ
วันนี้แบบว่าเฉิดฉายเลย เฉิดฉายในอยุธยาเลย
อ่าวันนี้
นะครับเป็นกลุ่มอยุธยาที่ใหญ่ที่สุดแล้ววันนี้นะครับสำหรับนักปั่นกลุ่มนี้วันนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มไหนนะครับ มาเยอะสุดรีบมารายงานตัวนะครับ
ใช
เรามีถ้วยอันถ้วยรางวัลนะครับ
่
ประเภททีมนะครับ ถ้วยสวยมาก
ก่อนละ ก่อนที่เราจะอธิบายเรื่องเส้นทางคร่าวๆอีกสักรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะคะนักปั่นจะได้ไม่หลงทางนะคะ เราก็อยากให้นักปั่นทุกท่านเนี่ยมาเจอกันบริเวณหน้ากลางลานเวทีก่อนเพราะว่า
อ่า ครับหน้าเวทีเนี่ยเรามีมากมายเลย
ใช่
นะครับ มีทั้งอ่า service รถนะครับ bike spray แล้วก็มีของขายครับถุงมือถุงหมวกกันน็อกใครไม่มีหมวกกันน็อกนะครับ รบกวนใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเวลาภาพถ่ายออกมาจะได้ดูว่าเราเป็นนักปั่นที่มีคุณภาพนะครับ มีการป้องกันอุบัติเหตุ ดูแลตัวเองก่อนครับ ก่อนจะดูแลคนอื่นนะครับต้องมีหมวกกันน็อกนะครับ
ต้องดูว่า จักรยานของทุกท่านนะคะ ได้รับบิฟไปแล้วติดไว้ใต้หลักอานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราจะได้มีทีมงานดูแลท่านๆนะคะ
อ่า
ทุกๆท่าน
เผื่อท่านเผื่อท่านรุ่นลง
แล้ว
สิบเก้า โลหลงไป สามสิบ โล
ใช
จะได้มี่คนบอกนะครับ ว่าพี่เกินแล้วนะครับ เดี๋ยว
แต่จริงๆไม่เป็นไรนะ ถ้าเขาแข็งแรงเขาสามารถปั่นต่อไปได้นะคะ
แต่ถ้าเขาปั่นไม่ไหวนะครับ
เขาก็ให้จอดอยู่ข้างทางเดี๋ยวเรามีรถเซอร์วิสช่วยดูแล
<laughs> ถ้าเขาปั่นปั่นไม่ไหวเนี่ยเอ่อสิบเก้า โลเลยไปรุ่น สามสิบ โลเนี่ย ก็อาจจะต้องให้คนช่วยเอากลับมานะครับ
ค่ะ ค่ะเส้นทางเป็นยังไงคะพี่ก๊อฟวันนี้เราเป็นนายสนามมาแจ้งเรื่องเส้นทางก่อน
นะครับ เส้นทางวันเส้นเส้นทางวันนี้นะครับก็
เดี๋ยวเราออกสตาร์ทกันรุ่นสามสิบโลก่อนนะคะ
อ่า
จริงๆนักปั่นเนี่ยเดี๋ยวพอเราคุยเรื่องเส้นทางเสร็จแล้วนะคะเราดูแล้วว่า รายงานตัวของประเภททีมว่าใครชนะแล้วจะได้ถ้วยเมื่อกลับมาแล้วมารับรางวัลด้านบนเนี่ยนะคะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ
เราก็จะ เรียน
ขั้นขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ย ก่อนสตาร์ทเนี่ย เราจะนับก่อนเลยว่า
ใช
ทีม่ไหนเนี่ย ลงทะเบียนเยอะที่สุดนะครับ มาดูถ้วยด้านหน้าครับ ถ้วยสวยงามมากเลยนะครับ
ใช
นะครับก็แล้วก็มีประเภทอะไรอีกนะ
่ มีประเภทแต่งกายแฟนตาซีก็มี
แฟนซี แฟนซีนะครับ
อายุน้อยสุดมาไกลสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาอายุอายุมากสุดมีไหมครับวันนี้
อายุ น่าจะมีนะ <laughs> มีมีรางวัลเยอะมากเลยค่ะแล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าเราเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะคะอยากให้นำจักรยานของทุกท่านนะคะเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วมาเจอกันบริเวณหน้าลานเวทีกลางของเรานะคะกิจกรรมเราจะมีอยู่ด้านหน้า
<laughs> นะครับ นะครับ อ่า นะครับ สำหรับสำหรับรถใครเนี่ยยางแบนยางอ่อนหรือว่า
ด้านซ้าย
เกียร์เปลี่ยนไม่ได้นะครับด้านซ้ายเรามี service ให้นะครับ
ต้องรีบจัดการตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใกล้เวลานะคะ
นะครับ
เปิดพิธีการอย่างเป็นทางการแล้วจุดสตาร์ทเราออกด้านหน้า ตรงด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาไปตรงศาลหลักเมือง
ครับ อ่า สำหรับท่านท่านที่เพิ่งมาถึงใหม่นะครับรับชากาแฟด้านขวาของเวทีเลยนะครับ
มีอาหารดูแล
จะต้องมีแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะครับจะได้รับคูปองอาหารนะครับถ้าไม่ลงทะเบียนเนี่ยไปยืนดูได้อย่างเดียวนะครับไม่มีคูปองเขาไม่ให้เข้านะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงเวลาช่วงนี้เป็นช่วง
ยิบ
ใกล้แล้วนะคะ ให้นักปั่นทุกท่านกำลังคึกคืนเลยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เห็นก็กำลังตื่นเต้นกำลังมาในงาน
อ่า
แล้วก็ใส่เสื้อทีมสงสัยเขาทราบว่า
อ่า
เขาต้องได้รับประเภททีม
ใช่ครับก็วันนี้เห็นมีโอสถสภา
นะคะ
แล้วก็ทีม
มีหลาย ๆทีม ทีมไหนเรายังไม่ได้เอ่ยชื่อก็ส่งเสียงได้นะคะเพราะว่า
อ่าฟรีดอมอ่า ครับผม
เดี๋ยวเขาจะปิดรับการลงทะเบียน เดี๋ยวทีมงานลงทะเบียนเขาจะแจ้งมาหลังเวทีจะกระซิบกับพิธีกรมานะคะว่า
ครับ
ทีมไหนที่มีคนมาลงร่วมสนุกกันเยอะที่สุดนะคะเราก็จะได้มาทำการนับให้เป็นเอกฉันท์ก่อนบนหน้าบริเวณหน้าเวทีนะคะ
อ่า ครับ
เตรียมความพร้อมประเภททีม
ก็วันนี้วันนี้เห็นเห็นนักปั่นแบบไม่ได้เจอบรรยากาศอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
พี่ก๊อฟหนูอยากให้อธิบายเส้นทางเลยดีกว่า เพราะว่านักปั่นน่าจะพร้อมแล้วนะคะ
อ่า นะ
คร่าวๆนะคะ
นะครับเส้นทางคร่าวๆเลยนะครับก็รุ่นสิบเก้าโลกับสามสิบโลเราไปทางเดียวกันแต่ว่าสิบเก้าโลเนี่ยเราชิงขึ้นสะพานวัดกษัตราก่อนนะครับเริ่มเริ่มจากนะครับออกจากจุดสตาร์ทนะครับ อ่าเราตรงไปจนถึงคลองท่อนะครับ พอถึงคลองท่อเราเลี้ยวขวา
ค่ะ
นะ อ่าเราจะข้ามเราไม่ได้ข้ามสะพานนะครับ เราเลี้ยวขวา
ใช่
ฝั่งก่อนข้ามสะพานนะครับ
เลี้ยวขวาเลยเสร็จปุ๊บก็ออกไปผ่านพ้นคลองท่อตอนต้นทางแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ผ่านผ่านคลองท่อ ก็วิ่งไปหลังอ่าหลวงพ่อพระมงคลบพิตรนะครับ
ค่ะ
วิ่งเส้นด้านหลังนะครับเลาะเลาะคลองไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางโรงเรียนประตูชัยนะครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย ใช่
อ่าพอผ่านโรงเรียนประตูชัยจะเจอสามแยกพอสามแยกเราเลี้ยวขวาไปทางอ่างเก็บน้ำ อ่าเรียก
เลี้ยวเข้าไป
เขาเรียกทุ่งภูเขาทอง
ใช่ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปที่อนุสาวรีย์
นะครับ พอผ่านอ่างเก็บน้ำปุ๊บเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ภูเขาทองนะครับบนอนุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชนะครับ
พระนเรศวร ค่ะทำการถ่ายภาพ
ตรงจุดนั้นเนี่ยเราจะมีการไลฟ์สดนะครับก็ให้ทุกคนเข้าไปไม่ต้องรีบนะครับจะได้ภาพสวยๆ
ได้ยิ้มแย้มให้กล้องนะคะ
อ่า นะ
เราก็จะได้
อ่าแล้วก็วนออกมา
ชมทัศนียภาพท่องเที่ยวด้วย
จอดถ่ายรูปกันก่อนก็ได้นะครับตรงนั้นบรรยากาศดีก็อากาศดีด้วยนะครับ
ค่ะใช่วันนี้อากาศดี
วันนี้ฝุ่น พีเอ็ม น้อยนะครับอยุธยาไม่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ค่ะแล้วไปทางไหนต่อคะพี่ก๊อฟออกจาก
อ่าพอออกมานะครับจากอ่าเจดีย์พระนเรศวรนะครับก็หรือภูเขาทองเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายออกไปทางทุ่งมะขามหย่องนะครับหรือเขาเรียกคนอยุธยาจะเรียกแยกกำนันดิเลก
ค่ะ ใช่
นะพอเจอแยกสี่แยกใหญ่เรียกแยกกำนันดิเลกเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเพื่อมาออกอ่าสี่แยกวัดกษัตรา นะ ตรงถนนถนนสามสี่เจ็ดนะครับนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงมาเรื่อยๆ
อ่า
พอข้ามสะพานใหญ่นะคะ เราจะมีทางซ้าย เอ่อ เอ่อ เรียกสามแยก สามแยกพระงามวัดพระงามเราจะเลี้ยวขวาเข้าสามแยกวัดพระงาม
อ่า
ไปไม่กี่ร้อยเมตร ก็จะเจอจุดให้น้ำที่หนึ่งด้านซ้ายมือนะคะเป็น
ครับ สำหรับท่านที่ไม่ไหวนะครับ จุดให้น้ำนะครับ เราก็จะอยู่ประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะครับ ประมาณสิบกิโลบวกลบประมาณนี้นะครับ
ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตรงไปอีกค่ะ ตรงไปตามทาง
ครับ แล้วก็มาเข้าเส้นจากสามที่เจ็ดนะครับพอเจอสี่แยกใหญ่เราเลี้ยวซ้ายมา
แล้วเราจะปั่นผ่านวัดพุทธไทยสวรรค์
ใช่ครับ
นะคะแล้วเราก็จะอ้อมไปโผล่ที่
วัดชัยวัฒนารามนะครับ
วัดชัยวัฒนารามก็สวยมากนะคะวัดชัย
ก็จะมีจะมีการไลฟ์สดตลอดนะครับ ตลอดเส้นทาง ถ้าเห็นผมนะครับก๊อฟกับหนูเมื่อไหร่นะครับ เตรียมดูได้เลยนะครับว่า
โบกไม้โบกมือให้เราได้เลยนะคะ
โบกไม้โบกมือได้เลย เพราะว่ากล้องจะตามผมไปแล้วนะครับ
ผู้ชมทางบ้านก็อยากจะเห็นบรรยากาศนอกงานด้วยนะคะว่าบรรยากาศถ้าเขาไม่ได้มาลงสมัครหรือลงสมัครไม่ทันเนี่ยเขาก็จะได้เห็นบรรยากาศพวกเราว่าเราปั่นเราเป็นยังไงบ้างนะคะ
นะครับ ใช่ นะครับ ส่วนเส้นทางที่ขากลับนะครับพอข้ามสะพานวัดกษัตริย์ตามาเนี่ย เราก็จะวนมาทางอ่าสวนสมเด็จนะครับสวนสมเด็จเสร็จพอถึงคลองท่อเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ กลับมาจุดสตาร์ทเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานคอยคอยบอกตลอดนะครับ
ค่ะ
ทีมงานที่มีเสื้อสะท้อนแสงเขียวๆนะครับ คือมาแชลที่เราเตรียมไว้ดูแล
ดูแลเส้นทางแล้วก็
สำหรับทีมนะครับ วันนี้
วันนี้เราได้เวลาแล้วค่ะเราอยากจะรบกวน
ลงทะเบียนนะครับ ใครยังไม่ลงทะเบียนรีบลงเลยนะครับ
ตอนนี้เราได้เวลาแล้วค่ะเราอยากจะเอ่อเรียกนักปั่นที่เป็นประเภททีมแล้วก็นักปั่นทุกท่านร่วมเปิดงานด้วยกันแต่ว่าก่อนเปิดงานเรารวมตัวกันด้านหน้านะคะประเภททีมนะคะนำจักรยานและชุดทีมของท่านมาให้พร้อมนะคะ
อ่า ครับทีมไหนคิดว่ามาเยอะสุดนะครับ
นะคะ
มาเจอกันหน้าเวทีเลยนะครับ
ด่วนนะคะเวลา อ่านะคะ
สำหรับนักปั่นที่อยู่ทางด้านโซนอาหารนะครับ อ่ารีบรีบหน่อยนะครับมาเจอกันหน้าเวทีเลยนะครับ
เดี๋ยวเราสองคนนะคะพิธีกรภาคสนามต้องขอตัวแล้วขอให้เวทีนี้กับพิธีกรในงานก่อนนะคะ
เอาละค่ะ ทีมไหนพร้อมแล้วค่ะ มาหน้าเวทีเลยค่ะ เราจะนับจำนวนนักปั่นที่มีทีมมาร่วมกิจกรรมในวันนี้เยอะที่สุด สีเหลืองมาจากไหนคะ สุพรรณบุรีมาแล้วหน้าเวทีสุพรรณบุรี
ยินดีต้อนรับครับ
ส่งเข้าประกวดมาแล้วเน่ยืนจองพื้นที่แล้วค่ะ
อ่า
สุพรรณบุรีค่ะ
โพทองจากอ่างทองเมื่อกี้นักปั่นมาแจ้งเลยว่ามาทั้งหมด
โพธิ์ทอง
ยี่สิบเก้า ท่านครับน้องดาว
อ่า มาแล้วโพธิ์ทอง สีน้ำเงินนี่ทีมอะไรคะ มาหน้าเวทีได้เลยค่ะ สีน้ำเงิน
เชิญด้านหน้าเวทีเลยครับมารวมกันเลยครับนักปั่นของแต่ละทีมนะครับ
เห็น เห็นมีด้านนู้นเสื้อแดงๆ เหลืองๆ แต่ที่เป็นสายคาดนั่นคือมาแชลเรา <laughs> มาแชลเราไม่เกี่ยวนะคะ มากี่คนคะสุพรรณบุรี ทีมพลสค่ะ มาเลยค่ะ ลูกพี่เรียกแล้วค่ะ หน้าเวทีเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราทางทีมงานเรานะครับทางผู้จัดได้เตรียมบริการเรื่องของสุขาเคลื่อนที่นะครับอยู่ตรงสี่แยกเล็กๆนะครับมองออกไปนะครับจากหน้าเวทีของเราซ้ายมืออยู่ทางฝั่ง
ด้านนู้น
สี่แยกของพิธีกรนะครับตรงสี่แยกมุมซ้ายมือพิธีกรนะครับเป็นรถสุขาเคลื่อนที่
ค่ะ ด้านนู้นนะคะห้องสุขาเคลื่อนที่อยู่ด้านนู้นนะคะ
ครับ อ่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาของคณะกรรมการของเรานะครับที่จะช่วยกันตรวจนับจำนวนของกลุ่มนักปั่นที่มาลงทะเบียนในวันนี้
อ่า สุพรรณบุรีมาแล้ว
มากที่สุดสามถ้วยรางวัลนะครับ
โอสถสภามาแล้วโอสถสภาส่งเข้าประกวด
อืม เราจะขอเวลาประมาณในการนับจำนวนนักปั่นแต่ละทีมประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีครับน้องดาวครับ
ค่ะ ค่ะ เพื่อยืนยันนะคะว่าท่านเป็นทีมที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เยอะที่สุดนะคะเรามีถ้วย
ครับผม
สาม ลำดับด้วยกันนะคะ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อยู่รับถ้วยรางวัลกันก่อน แล้วก็เราจะมีกิจกรรมสำหรับนักปั่นที่อายุมากที่สุดด้วยอ่ะใครมั่นใจนะคะ
ใช่แล้ว
เตรียมบัตรประชาชนมาเลยนะคะ ปีที่แล้วนี่โอ้โหขิงกันสุดแรงเกิดเลยค่ะพี่เอส
ครับวิธีการแสดงหลักฐานในการรับรางวัลต้องทำไงน้องดาว
มีบัตรประชาชนมาแสดงให้เราสองคนดูหรือว่าถ่ายภาพมาก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ว่าอายุเยอะจริง
<laughs> ยืนยันตัวตนแค่นั้นเองนะฮะว่าคือท่านจริงๆนะครับ
<laughs> อ่า ใช่เมื่อเอาปีที่แล้วนี่ขิงกันสุดแรงเกิดเลยค่ะ ฉันได้มากกว่า
<laughs>
ฉันได้เยอะกว่านะคะ
ใช่ใช่ตอนแรกไม่ยอมตอนแรกไม่กล้าอายอยู่
ส่งเข้าประกวด อ่าตอนแรกเขิน ตอนแรกเขินอายอยู่ กลัวรู้อายุ พอตอนหลังได้ถ้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่รีบเอาบัตรประชาชนมาอวดกันใหญ่เลยนะคะ
ครับ
อ่าโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับ
อยู่ไหนคะโพธิ์ทองวู้
โอเค
มากี่คนคะโพธิ์ทองยี่สิบเก้านะคะแม่
นี่
เดี๋ยวนับไปครบนะ ครบไหมคะแม่ มีใครไปห้องน้ำห้องท่าไหม เราจะนับแล้วนะ ไปตามมาก่อนเลย
ไม่มีใครเป็นแม่มีแต่น้องๆพี่ๆนะคุณพี่
เอาคุณพี่เอาขอโทษค่ะคุณพี่
อ่า
คุณพี่
<laughs> อย่างนี้
ค่ะ
อย่างนี้ทีมนี้ก็อดรางวัลอายุมากสุด
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวรางวัลมากสุดวิ่งขึ้นมาก่อนเลยดูนะโพธิ์ทองเนี่ย
สุพรรณบุรีมาแล้วนะครับโอสถสภาโอสถสภามาแล้วโพทองมาแล้วเมื่อกี้น้องดาวผมเห็นเสื้อทีมสีเหลืองๆแดงๆ
สุพรรณ มีทีมไหนอีกไหมคะ เหลืองๆแดงๆ ไม่รู้ว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่า <laughs> หรือเขาแค่ใส่เสื้อเหมือนกันเฉยๆ
ใช่ <laughs> อ่า
นะคะ มีมีทีมอื่นที่มาด้วยกันเยอะกว่านี้ไหมคะ มีใครที่แบบว่ารวมตัวกันมาได้เยอะไหมเอ่ย เห็นมีเสื้อแดงๆแต่ไม่แน่ใจว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่า
แต่ดูใกล้เคียงนะน้องดาว
หรือ หรือเขาใส่ แบบว่าไม่ได้นัดกันวันนี้วันอาทิตย์ฉันเลยใส่สีแดงหรือเปล่า
<laughs> เออ
นะคะ มีทีมไหนมาพร้อมหน้าเวทีได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีสามทีมบิ๊กเบิ้มมาแล้วค่ะ มาจากโพธิ์ทองนะคะ แล้วก็อ่างทองสุพรรณบุรีแล้วก็โอสถสภาค่ะ
สุพรรณ อ่างทอง ครับผม
แหมรู้สึกดีใจจริงๆนะคะ ที่แบบมีผู้ร่วมกิจกรรมเราเยอะแยะขนาดนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากที่ทุกท่านนะคะ ให้โอกาสมาเยี่ยมเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราค่ะพี่เอส
นี่ตอนนี้หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมของแต่ละทีมเนี่ย
ตอนนี้กรรมการ อ่า
ตรวจเช็ครายชื่อสมาชิกนักปั่นเลยนะ
ตัวเช็ค มีใครไปอยู่ห้องน้ำไม่ไปตามมาก่อนนะคะ
อ๋อ ห้องน้ำอยู่ตรงบริเวณสี่แยกนะครับ ซ้ายมือของพิธีกรนะครับ นักปั่นท่านใดที่อาจจะต้องการทำธุระเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับ
ค่ะ มุมนู้นนะคะ
น้องดาวต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณเลย
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยท่านนิวัฒน์รุ่งสาครนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ท่านผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งได้ให้แนวคิดนโยบายทำงานอย่างหนักร่วมกับทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยท่านวิรัตแข็งขันนะครับ
ค่ะ
และก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนดีๆด้วย
ค่ะ
นะครับ หน่วยงานอื่นๆ อย่างเช่นทางโรงไฟฟ้าวังน้อย
ใช่แล้วค่ะ กะ โรงไฟฟ้าวังน้อยค่ะ การผลิตไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีศูนย์การค้านะคะ อยุธยาซิตี้พาร์คค่ะ
ใช่แล้ว
ผลิตภัณฑ์อาหารและธัญพืชเกรนเน่ค่ะ
ครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะครับที่อยู่เบื้องหลังของกิจกรรมดีๆแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของ Sport Tourism ของจังหวัดเรานะครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงทีมมาแชลนะคะ กู้ภัยอาสาสมัคร แล้วก็ทีมของ เอ่อ ทางสผอ.พระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ วันนี้ส่งเจ้าหน้าที่นะคะมาอำนวยความสะดวกให้นักปั่นของเราด้วย ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนนะคะ ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับ
ทำให้เรามาพบเจอนักปั่นนะคะ ร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะ
อืม
ได้ถ่ายภาพสวยๆในวิวด้านหลังเป็นพระปรางนะคะของวัดพระรามนะคะแหมอยากจะภูมิใจนำเสนอจริงๆเลย
วัดพระราม เพราะ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าของที่ด้วย ผู้ดูแลพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับซึ่งก็มีทางสำนักงานศิลปากรที่สาม
ใช่แล้วค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นผู้ดูแลอยู่ด้วย ร่วมมือกันช่วยดูแลเรื่องของความเป็นมรดกโลก ความสมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อภาพลักษณ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอยุธยาบ้านเรานั่นเองครับน้องดาว
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานับคะแนนนับจำนวนนักปั่นที่ร่วมกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ขอให้นักปั่นที่ลงทะเบียนปั่น สามสิบ กิโลเมตรนะคะ เตรียม standby ได้เลยนะคะ
ที่จุดสตาร์ทนะครับ
อ่า นักปั่น สามสิบ กิโลเมตรค่ะ เราจะปล่อยตัวท่านเป็นรุ่นแรกนะคะ ยังไงเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบอกที่บอกนะครับว่าวันนี้เป็นการปั่นเพื่อสุขภาพเพื่อการท่องเที่ยวจุดสตาร์ทเชื่อว่านักปั่นทุกท่านเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่เพื่อความปลอดภัยเป็นภาพที่สวยงามเวลา
อยากให้ rolling ออกไปเบาๆ พร้อมๆกันค่ะ
ใช่ แล้วก็จัดขบวนจักรยานนะครับจัดเป็นแถวเรียงหนึ่งกันไปนะครับเพื่อความสวยงามความปลอดภัยของนักปั่นทุกๆท่านทั้งรุ่น
ค่ะ
สามสิบ กิโลเมตรและรุ่น สิบเก้า กิโลเมตรด้วยนะครับ
ค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับต้องขอกล่าวต้อนรับนะครับท่านกกชัยฉายรัศมีกุลท่านรองผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในวันนี้ที่ตอนนี้ท่านให้เกียรติเดินทางมาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับขอต้อนรับท่านรองผู้ราชการจังหวัดด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวท่านรองจะอยู่ร่วมเปิดกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ
พร้อมด้วยแขกผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการหลายท่านเลยนะครับที่วันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้กันด้วยนะครับ
หลายท่านเลย ค่ะ <laughs> หน้าเวทีคึกคักเลยทีเดียวนะคะตอนนี้
เพิ่งจะเห็นวิธีการตรวจนับจำนวนนักปั่นแบบนี้
<laughs>
<laughs> น่ารักมากๆ
น่ารักจริงๆ อ่า <laughs> เหมือนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไง <laughs> หน้าเวที
เออ ไอ้หนักแน่น
<laughs> <laughs> เกิดการขิงกันหน้าเวทีเล็กน้อยนะคะตอนนี้ อ่ะ จะประกาศเลยใช่ไหมคะ อ่ะ หลังจากที่เรานับคะแนนเป็นที่เรียบร้อยและเราทราบผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมที่มีผู้มาร่วมปั่นจักรยานในวันนี้กับเรามากที่สุดได้แก่ทีม ทีมโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะ ยี่สิบเก้า คนค่ะ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วอย่าไปไหนนะคะ มารับถ้วยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ
ปั่นเสร็จยังไม่รีบกลับบ้านนะครับมารับถ้วยรางวัลด้วยนะครับและทีมที่สองที่มีผู้มาลงทะเบียนเป็นทีมมากสุดอันดับสองได้แก่ทีม
พรสสุพรรณบุร
สิบเก้าคนด้วยกันนะคีรับ
ปีหน้าพามาอีกนะคะ พามาเยอะๆนะคะ และทีมอันดับสามได้แก่ทีม
โอโซสภา
โอสถสภา ปีหน้าหวังว่าจะพามาอีกเยอะๆนะคะ มาขิงกันหน้าเวทีได้แล้วก็เดี๋ยวยังไง หลังจากปั่นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ มารับถ้วยรางวัลกับเราถ่ายภาพกับเราก่อนนะคะ
ครับผมไม่
ขอบพระคุณนะคะที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราค่ะ
ครับผมสำหรับนักปั่นนะครับที่ได้รับบีฟเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้คูปองสามใบนะครับใบแรกสีขาวนั้นนะครับสามารถที่จะนำไปแลกเครื่องดื่มอาหารได้นะครับก่อนทำการปั่นครับใบสีดำนั้นจะใช้สำหรับแลกเครื่องดื่มอาหารหลังจากที่นักปั่นทุกท่านปั่นเข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วและอีกหนึ่งใบสำหรับแลกเหรียญรางวัลหลังจากที่นักปั่นทุกท่านได้ปั่นเข้าเส้นชัยแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานของเราเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับที่บริเวณจุดสตาร์ทของเรานะครับโดยชุดแรกเราจะเริ่มทำการปล่อยนักปั่นในระยะทางสามสิบกิโลเมตรด้วยกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านกกชัยฉายรัศมีกุลรองผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการปล่อยตัวนักปั่นทั้งสองประเภทนะครับคือสามสิบกิโลเมตรและสิบเก้ากิโลเมตรครับกิจกรรมแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณเลย